คนขับรถใหม่ของบ้านคุณหนูพิมพ์ดาว ลมยามเช้าพัดกลิ่นดอกลีลาวดีปลิวเข้ามาในสนามหญ้าหน้าคฤหาสน์ ศิริพงษ์วัฒนา บ้านใหญ่ที่เงียบสงบแต่ดูสง่างามในทุกมุม พิมพ์ดาว ลูกสาวคนเดียวของเจ้าสัวอายุ 26 ปี สวยจัดจ้านแบบคนมีชาติตระกูล ทั้งผิวขาวจัด ริมฝีปากอิ่ม กับดวงตาคมที่มักจะมองทุกคนอย่างเหนือกว่า เธอเพิ่งกลับมาจากเรียนต่อที่เมืองนอกได้ไม่ถึงเดือน แต่ก็เบื่อความเงียบในบ้านเสียแล้ว วันนี้มีเรื่องที่ทำให้เธอตื่นเต้น คนขับรถคนใหม่ที่พ่อจ้างมาแทนลุงสมพงษ์ซึ่งลาออกไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด เสียงเครื่องยนต์สีดำเงาเข้ามาจอดเทียบหน้าบ้านอย่างนุ่มนวล ประตูรถเปิดออก ชายหนุ่มร่างสูงในชุดสูทสีดำเรียบ ยืนก้มศีรษะให้เบาๆ สวัสดีครับคุณพิมพ์ดาว ผมชื่อกิตนะครับ ท่านเจ้าสัวให้ผมมารับมาส่งคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป น้ำเสียงของเขาทุ้ม เรียบ แต่แฝงไว้ด้วยความหนักแน่นบางอย่าง พิมพ์ดาวมองชายตรงหน้า แวบเดียวก็รู้ว่าเขาไม่ใช่แค่คนขับรถธรรมดา รูปร่างสูงใหญ่ แผ่นอกกว้าง ผิวเข้มแดด และดวงตาที่คมจนคนมองต้องหลบสายตา อืม ก็ดี ก็ดูดีสมกับที่พ่อคัดมา แต่ฉันไม่ชอบคนพูดน้อยหรอกนะ ขับรถกับฉันอย่าทำหน้านิ่งนักล่ะ ครับ คุณพิมพ์ดาว เขาตอบสั้นๆ พร้อมรอยยิ้มบางๆ แต่แววตานั้นนิ่งจนเธอรู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ทุกจังหวะ ทั้งคู่ขึ้นรถ เธอนั่งไขว่ห้างอยู่เบาะหลัง ก้มดูโทรศัพท์ไปมา แต่สายตาก็เลื่อนมองกระจกหลังบ่อยครั้ง เห็นแผ่นหลังของเขาและมือที่จับพวงมาลัยแน่น นิ้วเรียวยาวมีเส้นเลือดขึ้นชัด เธอไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแอบมอง รถแล่นเข้ามาจอดยันถนนหลังบ้านที่เชื่อมไปยันเรือนเล็กริมสวน ที่นั่นเงียบและมีบรรยากาศลับๆเหมือนโลกอีกใบหนึ่ง กิจจอดรถให้ แต่ก่อนที่เธอจะลง เขาก็หันมาสบตาโดยไม่ตั้งใจ ดวงตาทั้งคู่ประสานกันเพียงแค่เสี้ยววินาที กลับทำให้หัวใจของพิมพ์ดาวเต้นแรงจนต้องหันหน้าหนี ขอบใจ ไปจอดรอที่โรงรถก็พอ เธอพูดเสียงเรียบ แต่ในอกกลับวุ่นวายไปหมด ชายหนุ่มรับคำขับรถออกไป แต่ก็แอบมองผ่านกระจก เห็นคุณหนูของเขายืนหันหลังอยู่ตรงสวน กระโปรงพลิ้วตามสายลม เส้นผมยาวสลวยสะท้อนแดด กิจเม้มปากแน่น ไม่รู้ทำไมต้องรู้สึกหวง ทั้งที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก หลังบ่ายนั้น เมื่อพิมพ์ดาวเดินกลับเข้ามาในเรือน เสียงฝนเริ่มโปรย และเสียงเครื่องยนต์ของรถคันเดิมก็ดังขึ้นอีกครั้งข้างนอก เธอหันมองผ่านหน้าต่าง เห็นกิจถือร่มวิ่งฝ่าฝนมาที่เรือน คุณพิมพ์ดาว ฝนตกนะครับ อย่าออกไปข้างนอกเลยครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเข้ม เหมือนห่วง แต่แฝงไปด้วยความดุดัน จนเธอเผลอทำหน้าตึงใส่ ฉันจะออกไปเดินเล่นในสวน แค่ฝนนิดๆหน่อยๆ จะห้ามทำไมกันเนี่ย เพราะผมไม่อยากให้คุณเปียกนะครับ คำตอบสั้นๆ กลับทำให้เธอเงียบไป หัวใจเต้นแรงขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นกับคนขับรถมาก่อน ฝนเริ่มหนักขึ้น ร่มในมือของเขาเอนมาบังเธอจนชิดกัน กลิ่นสบู่จากตัวของเขา กลิ่นฝน และลมหายใจที่ใกล้กัน จนได้ยินชัด ทำให้บรรยากาศรอบตัวสั่นสะเทือนในความเงียบนั้น คุณกิต เธอเรียกชื่อของเขาเบาๆ แต่ในน้ำเสียงนั้นสั่นไหวจนเจ้าตัวเองยังรู้สึกได้ ลมหึงแรกของคนขับรถ หลังจากวันฝนตกนั้น พิมดาวก็เริ่มรู้สึกแปลกไป แปลกกว่าทุกครั้ง เพราะที่เห็นกิจเดินผ่านหรือยืนรอรับรถ หัวใจของเธอมักเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล ยิ่งเขาไม่พูด ยิ่งเขาไม่ยิ้มมากนัก ยิ่งทำให้เธออยากจะลองยั่วๆเขา ให้เขาหลุดมาดเงียบขรึมดูบ้าง เช้าวันต่อมาเธอใส่เดรสสีขาวสั้นเหนือเข่า เดินลงจากบันไดอย่างอ้อยอิง เมื่อเห็นกิจกำลังเปิดประตูรถให้ เธอก็จงใจยิ้มหวาน วันนี้ฉันจะไปช้อปปิ้งในเมืองนะ ขับให้ดีล่ะ อย่างเงียบทั้งวันอีก ครับ เสียงเรียบเช่นเคย แต่สายตาของเขาแอบเหลือบมองเลี้ยวขาของเธอก่อนรีบเบือนหน้าหนี รถแล่นไปได้ไม่ถึงครึ่งทาง เธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดคุยกับเพื่อนชาย เสียงหัวเราะคิกคัก กิจมองผ่านกระจกหลัง เห็นรอยยิ้มและท่าทางร่าเริงของคุณหนู แล้วก็เม้มปากแน่น เมื่อถึงห้าง เขารีบลงมาเปิดประตูให้เธอ แต่เธอกลับเดินไปหาชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนรออยู่หน้าทางเข้า พี่บอส เธอเรียกเสียงใสก่อนเข้าไปโอบแขนของชายหนุ่มอีกคนอย่างสนิทสนม แววตาของกิจแข็งขึ้นทันที2 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว เมื่อเธอกลับมาที่รถ เขายังคงยืนรออยู่ที่เดิม สีหน้าเรียบ แต่แววตาเย็นจนสัมผัสได้ ไปไหนมา เสียงต่ำของเขาทักขึ้นทันที เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป ฮึก็ไปกินข้าวกับพี่บอสนะสิ ทำไมกันล่ะ เธอเลิกคิ้วถามอย่างถือดี ผมไม่รู้ว่าคนขับรถควรพูดไหม แต่คุณไม่ควรให้ผู้ชายอื่นจับแขนของคุณแบบนั้นนะ พิมดาวสะดุดคำพูดนั้นไปชั่วขณะ ก่อนจะหัวเราะเบาๆ อ๋อ หึงเหรอ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงต่ำ ไม่กล้าหึงนะครับ แต่ก็ไม่ชอบ คำพูดเรียบๆแต่หนักแน่นนั้นทำให้เธอหน้าอุ่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ก็อย่ามาทำเสียงแบบนั้นสิ ฉันจะรู้สึกแปลกๆน่ะ เขาหันมาสบตาผ่านกระจกอีกครั้ง ดวงตาคมนั้นนิ่ง แต่แฝงไว้ด้วยความแรงกล้า จนเธอต้องหลบสายตาแทบไม่ทัน เมื่อกลับถึงบ้าน ฝนเริ่มโปรยอีกครั้งเหมือนวันนั้นเลย เธอกำลังจะเดินเข้าบ้าน แต่เสียงฝีเท้าหนักๆของเขากลับดังขึ้นด้านหลัง คุณพิมพ์ดาว อะไรอีกล่ะ เธอหันกลับไปพลางยกคางขึ้นสูง แต่ไม่ทันตั้งตัว มือใหญ่ของเขาคว้าข้อมือของเธอไว้แน่น ดึงเข้าไปใกล้ในร่มเงาระเบียงหลังบ้านที่ไม่มีใครเห็น ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ชอบให้ผู้ชายอื่นแตะคุณน่ะ นี่ นายไม่มีสิทธิ์หรอกนะ เธอตอบกลับเขาเสียงสั่น ทั้งโกรธทั้งตกใจ แต่ยิ่งพยายามดึงแขนออก เขากลับยิ่งจับแขนแน่นขึ้น ไม่มีสิทธิ์ แต่ผมห้ามใจไม่อยู่นะครับ เขาพูดช้าๆ ดวงตาเข้มจับจ้องเธอไม่ละสายตา เหมือนจะสั่งให้เธอหยุดดิ้น พิมดาวกำลังจะเถียงกลับ แต่ไม่ทันได้เอ่ย เสียงฝนที่กระทบหลังคาก็ดังกลบทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงลมหายใจสองคนใกล้กันจนอบอ้าวไปทั้งมุมระเบียง เธอไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อน แต่อุณหภูมิในอกกลับร้อนขึ้นรวดเร็ว ความเงียบ และระยะห่างที่สั้นลงเรื่อยๆทำให้เธอได้ยินหัวใจของเขาเต้นแรงพอๆกับของตัวเอง นี่นาย ปล่อยฉันนะ เธอพูดเบาๆ แต่เสียงนั้นสั่นจนแทบเป็นกระซิบ อย่ามองผมแบบนั้นอีก เดี๋ยวผมจะห้ามใจไม่อยู่หรอกนะ ฝนตกทั้งคืนจนเช้า พิมดาวนอนไม่หลับแม้แต่นาทีเดียว ภาพแววตาคมของกิจตอนจับข้อมือของเธอยังคงวนเวียนในหัวของเธอ เธอทั้งโกรธทั้งหวั่นไหว แต่ลึกๆแล้วกลับอบอุ่นประหลาด เธอพยายามเก็บอารมณ์ไว้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเดินลงมาที่โรงรถในตอนเช้าตรู่ก็เห็นเขากำลังเช็ดรถเงียบๆ เสื้อเชิ้ตสีเทาเปียกเหงื่อแนบแผ่นหลัง เธอสูดลมหายใจเข้าลึกและพูดเสียงเรียบ เมื่อวานเนี่ย อย่าทำแบบนั้นอีกได้ไหม เข้าใจไหมเนี่ย ครับ เขาตอบสั้นๆ แต่ไม่มองหน้าของเธอเลย เธอเม้มปากแน่น ความไม่พอใจแปลกๆ เริ่มก่อตัวขึ้น เหมือนอยากให้เขามอง อยากให้พูดอะไรสักอย่าง แต่เขากลับนิ่งสนิท ระหว่างทางไปบริษัทของพ่อ ทั้งคันรถมีแต่เสียงเครื่องยนต์ พิมดาวเหลือบมองกระจกหลัง เห็นเพียงแผ่นหลังแข็งตรงของเขา เมื่อคืนคุณนอนบ้างไหม นิดหน่อยนะครับ อืม เพราะมัวแต่คิดเรื่องเมื่อวานหรือเปล่า เขาชะงักเล็กน้อย แต่ก็ตอบเสียงเรียบ เพราะฝนตกนะครับ คำตอบที่เย็นชานั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกเมิน ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เสียงจากพี่บอสอีกแล้ว เธอตั้งใจพูดเสียงหวานกว่าเดิม พี่บอสเหรอคะ คิดถึงจังเลยนะคะ กิจเหลือบตามองในกระจก ดวงตาคมนั้นสั่นวาบ นิ้วของเขากำพวงมาลัยแน่น เมื่อถึงบ้าน พิมดาวยังคงทำทีเป็นไม่รู้เรื่อง แต่ทันทีที่เธอเดินเข้าหลังบ้าน เพื่อจะเอาเสื้อไปตาก เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังตามมา นี่คุณพิมดาว เสียงนั้นทุ้มต่ำ แต่ฟังดูขุ่นเคือง เธอหันกวับ อะไรอีกล่ะคะ กิจก้าวเข้ามาใกล้ จนเธอต้องถอยหลังชนกับผนัง อย่ายั่วผมแบบนั้นอีกนะ ฉันไม่ได้ยั่วนะ คุณก็รู้ดีว่าคุณกำลังทำอะไรนะครับ สายตาของเขาคมจัด แต่เต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่อยากข้ามเส้นนั้น แต่ก็ยืนห่างเธอไม่ออก พิมดาวใจเต้นแรง พยายามพูดให้เสียงมั่นคง แล้วจะทำอะไรล่ะ คนขับรถหึ เขากำมือแน่น แต่สุดท้ายก็ปล่อยแขนของเธอออกช้าๆ ผมแค่ไม่อยากเห็นคุณทำให้ใครเข้าใกล้แบบนั้นอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นใคร และไม่ชอบให้คุณพูดเสียงยั่วยวนแบบนั้นด้วย พูดจบเขาก็หันหลังกลับ ปล่อยให้เธอยืนอยู่คนเดียวใจสั่นระรัว เธอแตะข้อมือที่เขาเคยจับไว้เบาๆ มันยังอุ่นอยู่เลย หลายวันหลังจากนั้นบ้านทั้งหลังก็เงียบกว่าทุกที กิจทำหน้าที่ของเขาเหมือนเดิม แต่พูดน้อยลง สายตาที่เคยเฝ้ามองเธออยู่เสมอนั้นกลับเย็นเฉียบ เหมือนตั้งใจตัดใจ พิมดาวรู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นคนทำให้บรรยากาศอึดอัด แต่ทุกครั้งที่เห็นเขาเดินผ่าน หัวใจก็ยังสั่นไม่เลิก ยิ่งเขาทำเหมือนเธอไม่มีตัวตน ยิ่งอยากให้เขาหันมามอง เช้าวันนั้นเธอแกล้งเรียกชื่อของเขาเสียงดัง คุณกิต วันนี้ฉันจะไปสวนหลังบ้าน ช่วยถือของให้หน่อย ครับ เขาตอบเสียงเรียบตามเคย อากาศยามบ่ายร้อนอบอ้าว เธอสวมหมวกปีกกว้าง เดินลุยไปกลางสวน กิตเดินตามถือกระติกน้ำและผ้าขนหนู เมื่อเธอก้าวพาดบนพื้นดินเปียก เขารีบคว้าแขนไว้ทันที ร่างของเธอเอนเข้าชนแผ่นอกแข็ง เสียงหัวใจของทั้งคู่ดังสอดกันชัดเจนในความเงียบนั้น เธอเงยหน้ามองเขา ระยะห่างเพียงคืบเดียว สายตาสองคู่สบกันนิ่งนาน ขอบคุณนะ เสียงของเธอสั่นนิด ถ้าไม่ได้คุณ คงล้มไปแล้วล่ะ ผมก็แค่ทำหน้าที่นะครับ แต่ถ้าทำหน้าที่ขนาดนี้ คงห้ามไม่ให้ฉันล้มใจได้ยากหน่อย เขาชะงัก แววตาที่เคยแข็งกลับอ่อนลงเล็กน้อย คุณอย่าพูดแบบนั้น มันอันตราย อันตรายยังไง กับแค่หัวใจที่เต้นแรง เธอยิ้มบางๆ แต่ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกท้าทาย กิจหลุบตาต่ำ พยายามข่มอารมณ์สุดๆ แต่สุดท้ายก็หลุดคำพูดเบาๆ เพราะถ้าผมเผลอตอบกลับขึ้นมา มันอาจจะเกินกว่าที่คุณคิดนะ ฝนเม็ดเล็กๆ เริ่มโปรยจากฟ้าอีกครั้ง กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นหอมจากผมเธอ พิมดาวยืนนิ่ง ปลายฝนทำให้เธอต้องเข้าใกล้เขาอีก ร่มในมือของกิจกางออกคลุมหัวของเธอไว้ แต่ไหล่ทั้งสองกลับแนบกันโดยไม่ตั้งใจ คุณจะถอยหนีไปอีกนานไหมล่ะคะ เสียงของเธอแผ่วเบา เขามองหน้าของเธออยู่ครู่หนึ่ง แล้วตอบช้าๆ จนกว่าผมจะมั่นใจว่าผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจน่ะ คำพูดนั้นทำให้เธอเงียบไป สายฝนยังคงตกต่อเนื่อง แต่ภายในหัวใจของเธอกลับอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ฝนตกอีกแล้ว เหมือนท้องฟ้าจงใจให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่คลี่คลายแต่ก็ไม่สุด พิมดาวนั่งอยู่ในศาลาเล็กหลังสวน มือถือแก้วชาอุ่นๆไว้ในมือ มองละอองฝนที่โปรยลงมาบนผืนน้ำหน้าบ้านอย่างเหม่อลอย ตั้งแต่วันนั้นเธอกับกิจก็แทบไม่ได้คุยกันอีกเลย เขาทำหน้าที่เงียบๆเหมือนเคย แต่ในแววตายังคงมีบางอย่างที่พูดไม่ออก เสียงรองเท้าบูทเปียกน้ำดังใกล้เข้ามา เธอหันไปเห็นกิจถือเสื้อคลุมเดินเข้ามาในศาลา ฝนแรงเดี๋ยวไม่สบายนะครับ เขายื่นเสื้อคลุมให้ พิมดาวมองหน้าของเขา สายตานิ่ง แต่แฝงมาด้วยความห่วงใย คุณนี่ก็แปลกคนนะ ทำดีแล้วก็ถอยหนีอยู่เรื่อย ผมไม่ได้หนีนะครับ แค่ไม่อยากให้คุณมองผมผิดไป ผิดยังไงล่ะคะ เธอถามเสียงนุ่ม ฉันแค่เห็นคุณเป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัยนะคะ คำพูดนั้นทำให้เขาเงียบไป เสียงฝนดังกลบทุกอย่าง เหลือเพียงลมหายใจของสองคนในระยะที่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คุณพิมดาว คะ ผมไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้กับคุณ เขาพูดเบาๆ ราวกับกลัวว่าตัวเองจะได้ยิน เธอวางแก้วชา ยื่นมือไปจับชายเสื้อของเขาเบาๆ แล้วถ้ามันสายไปแล้วล่ะคะ ถ้าฉันเองก็รู้สึก กิจเงยหน้าขึ้น ดวงตาคมสั่นไหว ก่อนจะหลุบลงต่ำอย่างพยายามห้ามใจ แต่เสียงหัวใจของทั้งคู่กลับดังแข่งกับเสียงฝน อย่ามองผมแบบนั้นเลยครับ ทำไมล่ะคะ คุณกลัวอะไรล่ะ เขาไม่ตอบ แต่สายตาที่สบกันนั้นพูดแทนทุกคำ มันมีทั้งความห่วง ความหึง และความรู้สึกที่พยายามเก็บซ่อนมาตลอด สายฟ้าแลบวาบ พิมดาวสะดุ้ง กิจจึงคว้าแขนของเธอไว้โดยสัญชาตญาณ มือของเขาอุ่น แข็งแรง และไม่ยอมปล่อย เธอมองหน้าของเขาใกล้แค่คืบ ลมหายใจของทั้งคู่สอดประสานกันในอากาศเย็นชื้น เวลานั้นไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกต่อไป เพียงแววตาสองคู่ที่เต็มไปด้วยความหมาย เธอไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายขยับเข้าใกล้ก่อน แต่ในความเงียบของคืนฝน เสียงหัวใจกลับดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงฟ้าร้อง คืนแสนเงียบ หลังบ้านหลังใหญ่ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นทั้งบ้านดูเงียบผิดปกติ คุณหนูพิมพ์ดาวแทบไม่กล้าออกไปไหน นอกจากอยู่ในบ้านของตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเขาคนขับรถหนุ่มเงียบขรึม ก็ทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกครั้งที่สายตาทั้งคู่บังเอิญสบกัน มันกลับมีบางอย่างแปลกๆเต้นอยู่ระหว่างหัวใจ ค่ำวันหนึ่ง หลังบ้านใหญ่เงียบสงัด เสียงน้ำพุในสวนดังเบาๆ ท่ามกลางกลิ่นดอกกุหลาบที่ปลิวมาตามสายลม พิมดาวออกมานั่งที่ริมศาลาไม้ เธอคิดถึงเหตุการณ์วันก่อน มือแกร่งของเขาที่จับแขนของเธอไว้แน่น สายตาคนที่จ้องอย่างเอาเรื่องแต่กลับสั่นไหว และริมฝีปากของเขาที่เฉียดใกล้เสียจนเธอแทบหยุดหายใจ คิดอะไรอยู่ครับคุณหนู เสียงเข้มดังขึ้นจากด้านหลังทำให้เธอสะดุ้ง กิจยืนอยู่ในเงามืด แสงไฟจากศาลาส่องให้เห็นใบหน้าเคร่งขรึมของเขา ไม่ต้องเรียกคุณหนูก็ได้ เธอพูดเสียงเบา มันดูห่างเหินเกินไปน่ะ กิจนิ่งไปก่อนจะตอบสั้นๆ ครับ พิมพ์ดาว แค่ชื่อของเธอหลุดจากปากเขา เสียงนั้นกลับทำให้หัวใจของเธอสั่นแรงอย่างบอกไม่ถูก ฉันอยากขอโทษเรื่องวันนั้นน่ะ เธอกล่าวเสียงแผ่ว ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันดูเหมือนยั่วนะ กิจขยับเข้าไปใกล้ทีละก้าว แต่คุณก็รู้ใช่ไหม ว่าผมไม่ใช่คนใจแข็งขนาดนั้น เสียงของเขาแหบต่ำจนแทบกลายเป็นคำขู่หวานๆ พิมพ์ดาวเงยหน้ามองเขา ใบหน้าคมเข้มอยู่ห่างเพียงคืบเดียว ลมหายใจของเขาอุ่นร้อนจนแทบแตะผิวแก้ม กิจ ผมไม่ชอบเวลาที่คุณยิ้มให้คนอื่นหรอกนะ เขาพูดเสียงเรียบแต่แฝงแรงอารมณ์ โดยเฉพาะใครๆที่มาบ้านเมื่อเช้าเนี่ย นั่นลูกค้าพ่อของฉันนะ เธอเถียงเขา คุณไม่มีสิทธิ์ ยังไม่ทันพูดจบ เขาคว้าข้อมือของเธอแน่น แล้วดึงเข้าไปในอ้อมแขนของตัวเอง ผมรู้ครับ ว่าผมไม่มีสิทธิ์ น้ำเสียงของเขาแผ่วลงใกล้ใบหู แต่ผมห้ามหัวใจตัวเองไม่ได้ หัวใจของพิมพ์ดาวเต้นแรงในอก กลิ่นกายของเขาอบอวลรอบตัว ทั้งเข้ม ทั้งอุ่น ทั้งอันตราย เธอเงยหน้ามองสบตากับเขา และในช่วงวินาทีนั้น ความอดกลั้นทั้งหมดเหมือนมันระเบิด ริมฝีปากร้อนของกิจแตะลงบนริมฝีปากของเธออย่างรุนแรง มือใหญ่ประคองท้ายทอยเอาไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเธอจะหายไป พิมพ์ดาวพยายามผลัก แต่กลับอ่อนแรงลง จนยอมจำนนในอ้อมแขนของเขา เมื่อเขาผลักออก ริมฝีปากของทั้งคู่ยังอยู่ใกล้กันเพียงลมหายใจ อย่ามองคนอื่นแบบนั้นอีกนะ เขากระซิบเสียงแหบพร่า ถ้าไม่อย่างนั้นผมอาจทำมากกว่านี้ก็ได้ เธอหน้าแดงจัด ใจเต้นรัวเหมือนจะขาดลมหายใจ คุณบ้าไปแล้วนะกิจ เขายิ้มที่มุมปากเล็กน้อย อาจจะนะครับ เพราะผมกำลังบ้าที่อยากได้คุณจนห้ามหัวใจตัวเองไม่ได้ เสียงลมพัดกลีบดอกมะลิปลิวผ่านศาลา ทิ้งบรรยากาศเงียบงันที่อาบไปด้วยความร้อนจากใจสองดวง แสงเช้าหลังคืนต้องห้าม แสงแดดยามเช้าสาดลอดผ่านผ้าม่านสีครีมเข้ามาในห้องของพิมพ์ดาว เธอสะดุ้งตื่นด้วยหัวใจเต้นแรง มือข้างหนึ่งยังสัมผัสได้ถึงความร้อนของอ้อมแขนเมื่อคืนนี้ ริมฝีปากยังรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแตะต้องอยู่ พระเจ้า เธอพึมพำกับตัวเองพลางยกมือขึ้นแตะริมฝีปากเบาๆ มันไม่ใช่เพียงแค่ความฝัน มันคือเรื่องจริงหรือนี่ ภาพเมื่อคืนไหลย้อนกลับเข้ามาในหัว ศาลาหลังบ้านกลิ่นดอกมะลิ ลมหายใจของกิจที่กระชั้นใกล้ชิด และจุมพิตนั้นที่ทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป แต่เธอกลับไม่อยากลืมมันเลยแม้แต่น้อย เสียงเครื่องยนต์ดังมาจากลานหน้าบ้าน พิมดาวรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง เห็นคิรินกำลังเช็ดรถคันหรูอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเขานิ่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน ใจเย็นจังนะ เธอพึมพำ มุมปากขบเม้มแน่น ทั้งอาย ทั้งโกรธ ทั้งสับสน เธอตัดสินใจเดินลงไปข้างล่าง พอถึงประตูโรงรถ เขาเงยหน้าขึ้นมอง ตื่นเช้าดีนี่ครับ เสียงเรียบของเขาไม่มีแววรู้สึกผิดสักนิด เมื่อคืน เธอเริ่มพูด เมื่อคืนอะไรครับ เขาถามกลับน้ำเสียงเย็นเฉียบ พิมดาวหน้าแดงจัด อย่ามาทำเฉยนะคะ ผมก็แค่ทำในสิ่งที่รู้สึก เขาตอบเสียงเรียบๆ แล้ววางผ้าเช็ดรถลง แต่ถ้าคุณคิดว่าผมล่วงเกินคุณ ผมก็จะลาออก คำว่าลาออกทำให้หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบแน่น ไม่ต้อง เธอพูดออกไปโดยไม่ทันได้คิด อย่าไปไหนทั้งนั้นแหละ กิจหยุดนิ่งมองหน้าของเธอตรงๆ ดวงตาคมเข้มสะกดให้เธอพูดไม่ออก เพราะคุณกลัวคนอื่นจะรู้ หรือว่าเพราะคุณไม่อยากให้ผมไปจริงๆล่ะครับ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง แววตาหลบเลี่ยง ฉันไม่รู้น่ะ เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละน้อยจนแผ่นหลังของเธอชนกับกระโปรงรถเย็นๆ งั้นผมจะรอคำตอบ เขากระซิบเบาๆ แต่ระหว่างที่รอ ผมขอได้ไหมที่จะเป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้คุณแบบนี้น่ะ พิมดาวแทบหายใจไม่ออก มือของเขายกขึ้นแตะแก้มของเธออย่างแผ่วเบา นิ้วหัวแม่มือเกี่ยริมฝีปากที่สั่นไหวของเธอ คุณทำให้ผมหึงทุกวันเลยพิมดาว ผมไม่ชอบเลยเวลาที่คนอื่นมองคุณแบบนั้น กิจ มันไม่ควรหรอกนะ เขาก้มลงใกล้จนเสียงแทบเกินหาย แต่คุณก็ไม่ได้ห้ามผม จริงไหมล่ะ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ก่อนที่เขาจะโน้มใบหน้าลงมาอีกครั้ง แต่แล้วเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นขัดจังหวะ ทั้งคู่ชะงัก ความเงียบปกคลุมรอบตัว พิมดาวผลักเขาออกเบาๆ ฉันต้องไปรับสายนะ เธอเดินหนีออกไปโดยไม่กล้าหันกลับ คิรินมองตามด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวงแหนปนขัดแย้ง คืนนี้เขารู้ดีว่าเธอจะหนีเขาอีกไม่ได้ ไฟในใจที่เริ่มลุกโชน ฝนตกอีกครั้งในคืนนั้น เสียงฟ้าร้องดังอยู่ไกลๆ แสงสายฟ้าสะท้อนบนกระจกหน้าต่างห้องโถงของบ้านใหญ่ พิมดาวนั่งอยู่บนโซฟา ใจหนึ่งอยากขึ้นห้อง แต่ใจอีกส่วนหนึ่งกลับรอฟังเสียงฝีเท้าของคนที่เธอไม่ควรจะรอ กิจยังไม่ขึ้นไปพัก ทั้งที่งานเสร็จตั้งแต่หัวค่ำ เขายังคงนั่งอยู่ตรงศาลาหลังบ้าน สูบบุหรี่เงียบๆ ฝนพรำจนไหลอาบเสื้อเชิ้ตเปียกแนบลำตัว เธอมองผ่านบานกระจก และหัวใจเต้นแรงอย่างห้ามไม่อยู่ ไม่รู้แรงอะไรผลักดันให้เธอหยิบร่มออกไป เสียงฝนกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ เธอก้าวเข้าไปหาชายหนุ่มที่นั่งอยู่ใต้ชายคา ทำไมไม่เข้ามาข้างใน ฝนจะซัดอยู่แล้วนะ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย คิรินเงยหน้าขึ้นมองเธอนิ่งๆ ผมไม่อยากให้คุณเห็นตอนที่ผม กำลังคิดมากนะ คิดเรื่องอะไรล่ะคะ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนพูดเสียงทุ้มต่ำ เรื่องคุณไง หัวใจของพิมดาวเต้นแรงจนแทบหลุด เธอหลบสายตาแต่เขาเอื้อมมือมาจับแขนไว้แน่น ไม่แรงพอจะทำให้เจ็บ แต่หนักแน่นพอให้รู้ว่าเขาจริงจัง คุณดาว เสียงเขาเรียกชื่อเธอเบาแต่ชัด ผมพยายามห้ามตัวเองทุกวัน แต่ยิ่งอยู่ใกล้ผมก็ยิ่งแพ้คุณ ฝนตกหนักขึ้น กลิ่นดินชื้นปนกลิ่นกายของเขาในระยะใกล้ทำให้ลมหายใจของเธอสั่น คิริน กิจคะ คุณกำลังทำให้ฉันกลัวนะคะ กลัวผมหรือกลัวใจตัวเองนะครับ คำถามนั้นทำให้เธอชะงักไป เพราะเขาพูดถูกแทบทุกคำ สายฟ้าผ่าวาบบนฟ้า ทั้งคู่ยืนมองกันในความเงียบ น้ำฝนที่กระเซ็นเข้ามาเปียกผม และไหลผ่านแก้มของเธอ คิรินยื่นมือมาเช็ดให้เบาๆ ปลายนิ้วไล้ผ่านผิวของเธออย่างระวัง ผมไม่อยากล้ำเส้น แต่ทุกครั้งที่เห็นคุณอยู่กับคนอื่น ผมเหมือนจะขาดใจ เสียงของเขาแหบพร่า แค่คิดว่าคนอื่นได้ยินเสียงหัวเราะของคุณ ผมก็ไม่ไหวแล้วนะ พิมดาวพยายามกั้นเสียงหัวเราะทั้งที่น้ำตาซึม แล้วจะให้ฉันทำยังไง แค่อย่าหนีผม เขาพูดช้าๆ ถ้าคุณยังไม่รู้ใจตัวเอง ผมจะรอ แต่ผมจะไม่ยอมให้ใครมาแทนที่ผมได้หรอก เธอสบตากับเขาอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยแรงปรารถนาและความอดทนในเวลาเดียวกัน หัวใจของเธอร้อนรุ่มจนอยากร้องไห้และยิ้มไปพร้อมๆกัน เธอเผลอยกมือแตะแก้มของเขาเบาๆ คุณนี่มัน ดื้อจริงๆเลยนะคะ เขาจับมือของเธอไว้ แล้วแนบริมฝีปากลงบนหลังมือนั้น จูบแผ่วเบาแต่ลึกซึ้งจนเธอแทบหยุดหายใจ เพราะผมรักคุณมากนะ จนไม่รู้ว่าจะห้ามยังไงแล้ว ฝนยังคงตก แต่ในศาลาหลังบ้านใหญ่ คืนนี้กลับอบอุ่นยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา